ลงไหนวะลงไหน ลงไหนอะลงไหน ลงไหนวะ
ลงมาทีเดียว
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
ได้ได้
สู้อย่างมีสไตล์
ลง บาซิเลียนเหรอ ไหวๆนะ เอาแบบไหวๆเลยอ่ะ ไม่ดีลงไปตายเลยนะอันนี้ก็ไม่เอานะ ถ้าลงไปตายนี่ก็ไม่เอานะเฮ้ย
ไม่ทันครับ
ลงไปตายไม่เอานะเฮ้ย ลงแยกก็ได้เนี่ย ลงมาได้อะไรสกังหรือเปล่าสกังไอ้เหี้ย
ไป
ท้ายไม่มีกูเลย
ไม่งั้นก็หยิบดาบมาเลยก็ได้ ถ้าหนูก็หยิบดาบมาทำแล้วก็ตบ
ใครวะเนี่ย เออเนี่ยมันอยู่ไหน ไอ้เกมไหน
นี่ไงเอาใครเขาเปิดโดนวะ เฮ้ยใครเปิดโดนวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้อ่ะ
มันมีคนแน่เลยวะไอ้เหี้ย
มีไอ้สัตว์กูเห็นตั้งหลายปี
เออตรงไหนตรงไหน ตรงไหนตรงไหนอยากบวก ผมอยากบวกครับผมอยากบวก อยากห้าวแล้วไอ้เหี้ย
มีลูกตีขึ้นหัวมึง มีหกไปด้วยบอลน่ะ
หนูไม่ได้หกเลย
เนี่ยหกไปแขน
อืม
อยู่ไหนวะ
มันมี ลูกตีขึ้นบนหัวมึงเนี่ย เดี๋ยวนะ อีกแล้ว
อุ้ยเหี้ยหัวไอ้สัส
บอส ไม่หนูบอสไม่เอาอย่างนี้บอสมาเล่น
ฮะ ฮะ ลงมาตายไอ้เหี้ย
ไม่จริง
มันสามารถขึ้น
ไอ้เหี้ยขึ้นมาตายเลย ขึ้นมาตายเลย เออ เออมาไงเนี่ย
ให้วองเก็บไอ้นี่หมดเลยนะ
ขอบคุณนะ
เป็นแบบ
บอลกูตายบอลเนี่ยเขาล็อกมึงเนี่ย
เออชุบแล้วเอา กูชุบแล้วเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมึงไม่ยิงมันอ่ะกูบอกแล้วไอ้วอกูมึงยิงแล้วไอ้วอทำเหี้ยอะไร
ไอ้เชี่ยกูชุบมึงแล
กูผ้ม
ว แม่งอยู่ข้างหลังได้ไง
หนูไม่จะกากเลยหนูเล่นกับเพื่อนอะเพื่อนมันไม่เพื่อนอ่ะมัน
อืม
ไม่ดีแบบนี้ตั้งไอ้โม
อืม
แต่คือ
ไปกันต่อ
ไอ้
ไปกันต่อ ชอบว่า 5 10 15
อิงถามไม่จริง
20
แบบ
อ่า ไปกันต่อ เย่ มั้ง
แล้วแต่จะคิด
เกลือ เกลือภาคหนึ่งเกลือภาคสองเกลือภาคสาม
อิงอยู่แรงอะไรอ่ะ อิงอยู่แรงอะไรอะ
หนูอยู่แก๊งอะไรเหรอ หนูอยู่แก๊งผู้หญิง
ฮะ
มันไม่มีอิงอยู่แรงอะไร
แรงโกเปล่า
อิง อิงอยู่แรงไม้ใช่ไหม อิงอยู่แรงคอมใช่ปะ
อืม
อิงอยู่แรงคอม มันอยู่แรงคอมใน Free Fire ป่ะ
ฮะ มันไม่มีนะเฮ้ย
มันอยู่แรงคอม
แรงคอมอ่ะ เขามีแต่ไอ้นี่ไอ้ bronze silver gold platinum heroic diamond แล้วก็
หนูจะ
elite master grandmaster
อิง อิงอยู่แรงในทีวี
แล้วก็แดงมาผม
แล้วก็แรงในคอม มันอยู่แรงในทีวีกับแรงในคอมว่ะ
ฮะ
ตายหนูตาย
เชี่ยอะไรวะเนี่ยแรงมีความอย่างนี้เลยวะ
อิงไม่เอาอันนี้ได้ เปลี่ยน
พวกเก็บป้าเอา พวกปั่น ปั่นพวกปั่นนี่
ไม่เคยรู้เลยเนี่ย ไม่เคยรู้นะเนี่ย
ต้องปั่น ปั่น ปั่น
Free Fire เขามีแรงอย่างนี้ด้วยเหรอวะ เพิ่งรู้นะเนี่ย Free Fire เขามีอะไรแบบไหน
เอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ขอ
ลงไหนลงไหนลงไหน ลงไหนลงไหนลงไหน
คอตัว ตัว
เพื่อนบอกมากูจัดให้ ตรงนี้ใช่ไหม มา เราจะได้บวกหรือว่าเราจะได้ตายกันแน่วะไอ้เหี้ย เดี๋ยววนไป
ยิงนะยิงประมาณมัน
มัน
คนโตคนโตโกโกกระโดดกระโยกกระโยก ตามพี่บอสไปเหรอโอ้โหยังโหดเลย
ฮะ
โดนเด็กอนุบาลฆ่าตายเนี่ยยังโหด
ฮะ โดนเด็กอนุบาลห้าอะไรนะ
โดนเด็กอนุบาลฆ่า
<laughs>
เอาของ ไอ้นี่
ไป
เฮ้ยเจอโทคอนเอาปะโทคอนเอาปะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวบอก
เดี๋ยวมัน
เอาปะ โทคอนอะ โทคอนถ้าเจอเดี๋ยวเอาให้
ทาง
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก เฮ้ยถ้ากูเจอเดี๋ยวบอก
แวะ
ไอพีศูนย์เมื่อกี้อยู่ไหนวะ
เมื่อกดใช้สกิลให้กับตัวเอง
ไม่ยังไม่ หัวแค่นั้นไม่พอ ทำรองเท้าฟาดมากตายแน่
ฟันฟาดหน้าใครอีก
ฮะ
เตะแม่งไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ไม่เน็ตมัน
เตะกับ
เฮ้ยเจอตัวในบ้านในบ้านในบ้าน นี่เจอคนในบ้านเหรอ
บ้านไหนบ้านไหน
บ้านนี้บ้านนี้กูกำลังไปเนี่ย บ้านที่กูกำลังไปเนี่ย
จริง จริงต่อยต่อยต่อยเจาะยางแลกกับพี่บอสป่ะ จริงเตะเจาะยางแลกกับพี่บอลนะเอา
เอา
เอา
โคตรเจ็บเลยไอ้เหี้ย
น้องน้องอยากเล่นเตะเจาะยางกันป่ะ หรือแข่งอะไรพวกแข่งมันก็เท่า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 กัน มาเอง
เออแล้วใส่เป็นอารมณ์
เก่งกูจะตัดเองเลย โอเค ลงแล้ว
ไม่ได้สน พี่เบสสอนหนูตั้งแต่บ้านและ ตั้งแต่บ้านหนูและ
ยอด
หนูยังไม่เคยนะหนูเตะต้นกล้วยของออก
เตะตุ้มด้วยล้ม
โอ้โห มีเตะต้นกล้วยล้มด้วยเหรอวะเออมีเตะต้นกล้วยล้มด้วยเหรอ โหดจังวะ
ไหนอ่ะ
น้องโหดจังวะ
กูคิดว่าต้นอ่อน
<laughs> น้องโหดจังวะ เอ้ยเจอตัว
เห็นละเห็นละ
หนูไม่ใช่ผู้หญิง
สวย ไม่มีห่าอะไรบ้างวะไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ฮะ
หนูไม่ใช่ผู้หญิงและหนูเป็นผู้ชายและ
อิง อิง ถ้าเปลี่ยนเพศตัวเองได้
ฮะ
ฮะ What the fuck
ใช่
โอ้ my god
ต่อยช้ำ แสดงว่าเป็นผู้ชาย
อ๋อแสดงว่าอิงเป็นผู้ชาย ยอดยอดเลย เก่งสุด
เฮ้ยอ๋อนึกว่าโทก้อนไอ้เหี้ย
ถ้าต้นกล้วยที่มันแบบ อันใหญ่ๆอะหนูยังเตะล้มเลยนะ
ต้นกล้วย
ๆเก่งล้มเลยเหรอ
ต้นกล้วยฝึกมันจะโบวขาวปะวะ กูว่าน้องมันน่าฝึกดำจากโบวขาวแน่เลย
เฮ้ยกูว่าไอ้เหี้ยกูคิดว่าต้นกล้วยที่มันเป็นต้นอ่อนน่ะ
เออไอ้ยิด ต้นสรุปมันเป็นต้นอะไรวะ
ต้นกล้วยที่มันยังเป็นต้นอ่อนอยู่ไอ้เหี้ย
อ๋อ
เออ
ไอ้เหี้ยน้องมึงโหดจังวะ
หนูต่อยมันแห้งเลย
ต่อยแห้งต่อยยังไงต่อยจนแห้งวะ
ต่อยไงอะบอกหน่อย
เตะ
ต่อยแล้วก็ทำให้ตัวเองเป็นแดดเหรอ
ไม่ใช่ ต่อยนักมวยนี่หว่า
ซ้อมต่อยมวยเขาเรียกว่าที่ต่อยมวยไม่ใช่ที่ซ้อมต่อยนักมวย
<laughs> เสียน้อง
ต่อยให้หมด
น้องมึงโหดจังวะ
ให้หมด
อืมโหด
มึงก็พูดไปเลยมั้ง
ผู้ชาย
ไอ้อิงไม่ใช่อิงดิพูดผิดไอเอ็มเอ็มเอ็ม
ว่า
มึงแข่งสัก100แล้วขออีกหน่อย
เอาสักเท่าไหร่
100 100เออของจริง อะไรอิง
ตอนนี้เลยจะบอก หนูไปเจอตู้ทีเอ็มในนี้ว่ะเกมอ่ะ
ตู้เอ เอ็มไอพี
มันคือตู้ไอ้นั่นด้วย
ตัง
ก็เลยให้100,000
นะ
หนูก็
ฮะ เท่าไหร่นะ
ขอบคุณที่ แล้ว ยิงมันตาย หนู
ฮะ
หนูก็ตาย
เท่าไหร่
ผมมัน
เท่าไหร่นะ
ตายที่ตาย
เท่าไหร่นะ
แล้วหนูก็เล่นกับเพื่อนอยู่หลายคน แล้วก็ไปเจอตู้ ATM มาแล้วหนูแก้ตังค์หมดแล้วก็ ขอเพื่อนยืมตังค์เพื่อนก็ให้มา500,000นี่
500,000
เนี่ยหนูก็ขอบคุณไปยิงมันตาย
อืม
ข้างหน้ามีตัวหนึ่ง
อิง อิงอิงอิงดูการ์ตูนมากว่ะ
แล้วหนูก็เตะ
ไปอาบน้ำบ้าน
ดูการ์ตูนเยอะกันไปเปล่า
บ้าแล้ว แล้วต่อยเตะมันตาย
โอเคโอเคงั้นพี่บอสเจียก็ได้
<laughs>
แม่
อืม แย่แล้วอ่ะ
โอ โอเคใช่ไหมพี่บอสเจียแล้วเจียแล้ว
เฮ้ย เ
ว่า
ห็นกูปะเห็น mark ปะ หลังต้นไม้อะ
เห็น
ก็ดี
มาเลยชาเลย สวย เฮ้ยตัวเดียวเลยวะเฮ้ยโทก้อนเฮ้ยโทก้อน เฮ้ยโทก้อน
แต่แม่
ไม่เห็นเหรอ
แต่แม่
วิ่งเลย
เพื่อนยังไม่ดูเลย
นี่
มันไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอยู่ไหน
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หลังอ้อมหลังเลยอ้อมหลังอ้อมหลัง หลัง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 มึงหลังมึงมันหลังอยู่ข้างหลังมึง ไม่ใช่ใช่
พี่บอส
อีกแถวนึงอีกแถวนึง รอ มันดี น้องมึงโหดจังไรอ่ะ น้องมึงโหดไรอ่ะ ไม่เหรียญปะ
ตัวขอมามัน
ไอ้เชี่ยนี่เก็บกล่องกู
ที่หลายหน่อยเห็น มึงไหนมึงกลับมาเช้ามึงไป เอาตัง
<laughs> มาแล้วมาแล้วหนีเลยหนีเลยก็ได้เนี่ยมีเหรียญปะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีก็เหี้ย200มาจากไหนอะ
มาจากบ้านไอ้เหี้ย
ถ้า400มีเดี๋ยวเก็บกล่องนั้นก็ได้แล้วเขาไปชุบกูที่400ก็ได้ เดี๋ยวกูไปเก็บกล่องเดิมอะ
ไม่ถ้าแรกร้านค้า
ยิงเชี่ยอะไรเนี่ย เจ็ดโดหัวแตก <laughs> หัวแตก มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งระวังนะระวังนะเห็นปะ ไอตัวเดิมนี่หว่าเมื่อกี้มีระเบิดปะสวย ไม่โดนนี่อะ มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน
เพราะหนู
มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน สองตัวเฮีย
ขอถูก
ดาวดาวดาวสวยพันยาก่อนพันยาก่อนพันยาก่อน มันพันเชี่ยตรงนี้เนี่ย
โอ้ย
ตึงจัดตึงจัด
เออ
พี่ว่าแบบไม่โหดเลย
มึงตึงมากเลย
อืม แรก
ชุบได้ปะชุบได้ปะ
ชุบไม่ได้
ตู้ข้างหน้ามึงอะตรงนั้นอะสวยตรงนั้นอะตรงนั้นชุบได้อะ
เลยเนี่ย
โอ้ยเฮียข้างหน้ามีตัวอีกไอ้สัส
ไอ้คนดูเต็มเลยดูดิ
ฮ่าคนดี อร่อยแม่งไอ้เหี้ย มันเห็นมึงอะ
บอล ขโมย
สวย สวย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  เดี๋ยวกูลงกำลังกูลงไปลงไป ไม่ไหวอะมีตัวอ้อมอยู่มีตัวอ้อมมึงมีตัวอ้อมมึง ตอนนั้นมีตัวอ้อมมึงอะ เหี้ยตาย
เหี้ย เก็บหมดเลย
เชี่ย support ที่จริงใจไอ้สัส
ไอ้เหี้ยมึงดูกูดิเหี้ยแม่งฆ่ากูไม่ตายไอ้แบบกูเล่นฟอร์เรน
ฮะ
พี่วอ เพื่อน สนุก
โอเคเฮ้ยเจอ บ้านนู้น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  ยิงกันไม่ยิงกันมันยิงกันมันยิง
เกือบตายเหี้ย เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
เนี่ย
ชนะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยชนะ
กูแบกไอ้สัส